สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ อี พี ที่สองร้อยยี่สิบสองนะคะ กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะคะ เหมือนเดิมนะคะ พี่ ไลน์ ไอ ดี นะคะ บี บี ไอ ดับเบิลยู เก้าเก้าเก้า นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์หกสอง เก้าสามหก เจ็ดแปดสองหนึ่ง นะคะ พี่ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ อ่า ส่งฟรีมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ พี่ขอชมรูปเพิ่มเติม อ่า ทักไลน์มาได้เลยนะคะ พี่ ไลน์ ไอ ดี นะคะ บี บี ไอ ดับเบิลยู เก้าเก้าเก้า นะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะพี่นะ ราคาหลักร้อยนะคะ อ่า ราคาหลักร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ อี พี ที่สองร้อยยี่สิบสอง นะคะ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พี่ห่างหายไปหลายวันเลยนะคะ อ่า ยังไงก็อย่าลืมกันเนาะ อ่า องค์แรกเลยแล้วกันนะคะ พี่วันนี้นะคะ มีหลากหลายรายการนะคะ อ่า วันนี้มีหลากหลายรายการนะพี่นะ สนใจก็ขอชมรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะพี่ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะ พี่เป็นพระสมเด็จเก่า สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ อ่า เป็นพระสมเด็จเก่านะคะ พี่องค์นี้ สภาพสวยสมบูรณ์นะพี่นะ เนื้อหาสาระชัดเจนนะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ สมเด็จองค์นี้นะพี่นะ อ่า เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่สมเด็จ ต่อไปนะคะ จะเป็นจอบ อันนี้จะเป็นจอบใหญ่หล่อโบราณนะคะ ของหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ พี่อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมพลาสติก สภาพเก่าเลยนะพี่นะ เก่าๆเลยนะพี่องค์นี้ นี่เลยนะคะ นี่เป็นจอบละจอบใหญ่หล่อโบราณนะคะ อ่า เป็นจอบใหญ่หล่อโบราณของหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ อ่ะ จอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาท อ่า องค์นี้นะคะ แปดร้อยบาทนะคะ พี่มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ อ่า ต่อไปนะพี่นะ อันนี้จะเป็น อ่า หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะคะ อ่า เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่ อ่าสภาพเนื้อว่านแห้งเก่าเลยนะพี่นะสภาพแห้งๆแบบนี้เลยนะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่นะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะคะอ่าขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะพี่พระตรงตามรูป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่หลวงปู่ทวดนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ศุกร์นะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่านะคะองค์นี้ อ่าเป็นพระปิดตาของหลวงปู่ศุกร์นะคะอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่านะพี่นะนี่ เลี่ยมเก่าๆนะคะลงทองเก่าๆไว้นะพี่อ่าด้านห่วงนี่จะมีเชือกเก่าๆอ่าติดอยู่นะคะ อ่าเป็นพระปิดตาของหลวงปู่ศุกร์นะคะพี่เป็นด้านหลังจะมีรอยจานนะคะลงทองเก่าๆไว้นะคะพี่เลี่ยมเก่า อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาหลวงปู่ศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสมเด็จอันนี้จะเป็นพระสมเด็จลงรัก อ่าสมเด็จลงรักถักเชือกเก่านะคะพี่ เป็นพระสมเด็จนะคะลงรักถักเชือกเก่าๆนะคะพี่องค์นี้สภาพเก่าๆอ่าเก่าเก็บบ้านๆเลยนะพี่นะนี่นี่ อ่าเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะนี่ลงรักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะพี่ นี่ถักเชือกเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพระตรงตามรูป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่นะ อ่าปิดองค์ไหนส่งให้องค์นั้นนะคะพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ อ่าจ่ายเงินหน้าบ้านกับพนักงานได้เลยนะคะพี่ส่งของให้ฟรีนะคะ เปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้เปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่เป็น อ่าสมเด็จลงรักถักเชือกเก่านะคะพี่ ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญนาคปกนะคะของหลวงปู่ทิมนะคะพี่เป็นเหรียญนาคปกของหลวงปู่ทิมปีหนึ่งแปด อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกสวยๆนะคะด้านหลังจะมีห่วงนะพี่นะนี่ เลี่ยมเก็บห่วงแบบนี้นะคะ อ่าเป็นเหรียญนะคะพี่เหรียญนาคปกของหลวงปู่ทิมปีหนึ่งแปดนะคะสภาพเหรียญตึงสวยคมชัดสมบูรณ์นะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญนาคปกนะคะของหลวงปู่ทิมปีหนึ่งแปด สภาพเหรียญนี่สวยคมชัดสมบูรณ์นะคะนี่อ่าเลี่ยมเก็บห่วงด้านหลังนะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทอ่าเป็นเหรียญนาคปกนะคะ อ่าเป็นเหรียญนาคปกของหลวงปู่ทิมปีหนึ่งแปดเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมพลาสติกอย่างสวยๆแบบนี้เลยอ่าสนใจองค์ไหนนะคะพี่ทักไลน์มาได้เลยนะคะช่องผู้สาวพระเครื่องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงปู่หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะพี่อันนี้ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงปีสองสี่เก้าแปดนะคะ อ่าปีสองสี่เก้าแปดนะคะเป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์คมชัด อ่าเส้นสายลายยันอักษรอักขระนะคะพี่คมชัดแบบนี้เลยนะคะ อ่าเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่เหรียญนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง อยู่ในเลี่ยมพลาสติกสวยๆแบบนี้นะคะพี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาท ต่อไปนะคะจะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเงินนะคะอันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ อ่าเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเงินเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ อ่าพิมพ์ขี้ตาเก่านะคะพี่ด้านใต้ฐานนะคะนี่ ใต้ฐานนะคะใต้ก้นนะคะสวยๆแบบนี้เลยส่องเพลินๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ อ่ารูปหล่อของหลวงพ่อเงินนะคะพี่เป็นพิมพ์ขี้ตาเก่าสภาพเก่าเก็บบ้านๆนะคะเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาท เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อของหลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปนะพี่นะจะเป็นเหรียญนั้นจะเป็นเหรียญของหลวง อ่าหลวงพ่อทองคำนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทองคำเป็นเหรียญเสมานะคะของหลวงพ่อทองคำนะคะปีสองสี่เก้าเก้านะคะ อ่าปีสองสี่เก้าเก้านะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อทองคำนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะพี่เป็นเหรียญเสมา อ่าปีสองสี่เก้าแปดนะคะ อ่า วัดไซใหญ่นะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อทองคำวัดไซใหญ่นนทบุรีนะคะเปิดราคาไว้เก้าร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อทองคำนะคะเป็นเหรียญเสมา สภาพสวยเลยนะคะพี่สภาพสวยคมชัดแบบนี้เลยเปิดราคาไว้เก้าร้อยบาทนะคะพี่เก้าร้อยบาท ต่อไปนะคะจะเป็นอ่าลีลาเม็ดขนุนนะคะพี่เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะเนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลยสภาพเนื้อดินมันๆจัดๆแบบนี้นะคะ อ่าเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะพี่ เนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่มวลสารชัดเจนนะคะ อ่าสภาพมวลสารชัดเจนเลยนะพี่นะสภาพเนื้อดินหนึบหนับมันๆแบบนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะลีลาเม็ดขนุนนะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะของหลวงปู่ทวดหลังทิมนะคะพี่ปีศูนย์แปด เป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์คมชัดนะคะเป็นเหรียญเก่าเก็บบ้านๆนะคะพี่ อ่าเป็นพระเก่าเก็บบ้านๆเลยนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อ อ่าหลวงปู่ทวดหลังทิมนะคะปีศูนย์แปดเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ อ่าเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะพี่เหรียญเก่าเก็บบ้านๆเลยนะคะเหรียญนี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทอ่าเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะของหลวงปู่ทวดหลังทิมนะคะ อ่าเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ อ่าจะเป็นสมเด็จนะพี่นะองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ อ่าเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะพี่ อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะพอดีเจ้าของเอาออกมาจากเลี่ยมนะคะพี่ อ่าเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะพี่มีคราบกู่คราบไข่คราบ อ่าคราบกู่คราบไข่นะคะคราบเก่าติดอยู่นะพี่นะองค์นี้นะคะสภาพแห้งเก่าเลย อ่าเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะเปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ นี่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ส่งฟรี อ่ามีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะขอชมรูปเพิ่มเติมนะพี่ อ่าทักไลน์มาได้เลยนะคะไลน์ ไอ ดี นะคะ บี บี ไอ ดับเบิลยู เก้าเก้าเก้า นะคะ อ่าเปิดราคาไว้ เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะสมเด็จบางขุนพรหมองค์นี้นะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทต่อไปนะคะจะเป็นหูยานลพบุรีนะคะ อันนี้จะเป็นพระหูยานลพบุรีเนื้อชินนะคะพี่เป็นเนื้อชินสภาพเก่าๆแบบนี้เลย เนื้อเก่าแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ อ่าเนื้อชินเก่าๆเลยนะคะพี่นี่ หูยานลพบุรีนะคะ อ่าหูยานลพบุรีเนื้อชินนะคะพี่สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะคะนี่ อ่ามีคราบกุคราบเก่าติดอยู่นะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาท อ่าหูยาลพบุรีเนื้อชินนะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติม อ่ากันได้ทางไลน์เลยนะคะ พี่เพื่อความชัดเจนนะคะ พระตรงตามรูปแน่นอนนะพี่นะ พระตรงตามรูปแน่นอนค่ะ นี่เลยนะคะ หูยาลพบุรีเนื้อชินนะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ พี่มีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งนะคะ อันนี้ออกวัดสวนส้มนะคะ อ่า เป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งออกวัดสวนส้มปีสองพันห้าร้อยหนึ่งนะคะพี่ ปีสองพันห้าร้อยหนึ่งนะคะ เป็นเหรียญเสมาของหลวงพ่อรุ่งนะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่านะคะ อ่า อยู่ในเลี่ยมเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย อ่า ด้านหลังนี้เลี่ยมเก็บห่วงแบบนี้เลยนะคะ พี่เลี่ยมเก็บห่วง ปีสองพันห้าร้อยหนึ่งนะคะ พี่ออกวัดสวนส้มนะคะ เหรียญหลวงพ่อรุ่ง อ่า เปิดราคาไว้นะคะ เหรียญนี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งออกวัดสวนส้มนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นพระสมเด็จเก่าสภาพใช้นะคะพี่ อ่า เป็นพระสมเด็จนะคะ สภาพใช้นะคะ เลี่ยมเก็บขอบแบบนี้นะพี่นะ อ่า อยู่ในเลี่ยมเก็บขอบแบบนี้เลย อ่า เป็นพระสมเด็จนะคะ สภาพใช้นะคะ อยู่ในเลี่ยมเก็บขอบแบบนี้นะพี่ อ่า สภาพเนื้อหาสาระนะคะ ชัดเจนนะคะ เปิดราคาไว้นะคะ พี่สมเด็จองค์นี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ อ่า เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ พี่เป็นเหรียญหล่อโบราณหลังยันนะคะ ด้านหลังจะมีรอยยันแบบนี้นะพี่ อ่า เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะพี่ อ่า เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะ หลังยันนะคะ อ่า เหรียญหล่อโบราณเก่า เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่นะ เหรียญหล่อโบราณเก่าหลังยันนะคะ อ่า เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่ ต่อไปนะคะจะเป็นพระผงนะคะของหลวงปู่เผือกนะคะ อ่า เป็นพระผงของหลวงปู่เผือก อ่าพระผงหลวงปู่เผือกนะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมนะคะ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น <coughs> อันนี้จะเป็นเหรียญเก่าโบราณนะคะ พี่ปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบหกนะคะ เป็นเหรียญเก่าโบราณนะคะ พี่ไม่ทราบที่เหมือนกัน อ่าเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะ ปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบหกนะคะ เปิดราคาไว้เก้าร้อยบาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้เก้าร้อยบาท อ่าเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะ เปิดราคาไว้เก้าร้อยบาทนะคะพี่ ต่อไปนะคะจะเป็นสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์คะแนนนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์คะแนนนะคะ ด้านหลังปั๊มตานะคะพี่ อ่าด้านหลังจะปั๊มตานะคะ อ่าด้านหลังจะปั๊มตาวัดมาแบบนี้นะพี่นะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์คะแนนนะคะ อ่าด้านหลังจะปั๊มตานะคะ พี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวเลี่ยมพลาสติกสวยๆแบบนี้เลยนะพี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาท อ่าสมเด็จพิมพ์คะแนนนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนจะมีรอยจานนะคะนี่ อ่าจะมีรอยจานชัดเจนนะคะพี่นี่เลยนะคะ อ่าเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่เหรียญหลวงปู่ไข่ อ่าเป็นเหรียญกระไหลทองนะคะ พี่เป็นเหรียญกระไหลทอง เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นอ่าพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะคะ องค์นี้ จะเป็นพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะคะ อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่านะพี่นะ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมเก่าขุ่นๆแบบนี้เลยนะพี่ อ่า เป็นพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะคะ อ่าอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะคะพี่เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่พระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือน อ่าเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ อ่าอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโชตินะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อโชตินะคะวัตโนนะคะ อ่าปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะ อ่าเป็นเหรียญรูปไข่นะคะพี่เป็นเหรียญรูปไข่ เหรียญหลวงพ่อโชตินะคะวัตโนนะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อโชตินะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่ต่อไปนะคะจะเป็นปิดตาพ่อแก้วนะคะ อ่าเป็นปิดตาหลังแบบของหลวงพ่อแก้วนะคะพี่จุ่มรักเก่านะคะองค์นี้ อ่าองค์นี้จะจุ่มรักเก่าๆไว้นะคะ อ่าเห็นเนื้อเก่าๆเลยนะพี่องค์นี้นะคะนี่ปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบ อยู่ในเลี่ยมนะคะอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวสวยๆเลยนะคะพี่สภาพเนื้อเก่าเลยนะคะ อ่าสภาพเนื้อเก่าๆเลยนะพี่เห็นเนื้อในเลยองค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ อ่าเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญพระครูวิทูลนะคะพี่เป็นเหรียญพระครูวิทูลเป็นเหรียญเก่าโบราณนะคะพี่เป็นเหรียญเก่าโบราณ อ่าเป็นเหรียญเก่าโบราณนะคะพี่พระครูวิทูลนะคะ อ่าเป็นเหรียญเก่านะคะพี่เปิดราคาไว้ เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทเป็นเหรียญพระครูวิทูลนะคะเป็นเหรียญเก่าโบราณนะคะพี่เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนหลังหนุมานนะคะ อ่าเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนหลังหนุมานนะคะปีสี่สามนะคะ อ่าเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ พี่เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่เหรียญหลวงปู่หมุน อ่าหลังหนุมานปีสี่สามนะคะ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะพี่ ต่อไปนะคะจะเป็นสมเด็จเก่านะคะ องค์นี้เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อเก่านี่นะแบบสมเด็จแบบคลาสสิกเลยนะพี่องค์นี้ เนื้อคลาสสิกเลยนะพี่นะ นี่เลยนะคะ พี่เป็นพระสมเด็จเก่านะคะ อ่าเป็นพระสมเด็จเก่านะคะ พี่องค์นี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่สมเด็จ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญเสมานะคะ ของหลวงพ่อเงินนะคะ พี่เป็นเหรียญเสมา อ่าของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ อ่าเป็นเหรียญเสมาของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ พี่เป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์ คมชัดนะคะ เหรียญนี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาท อ่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงสภาพสวยเลยนะพี่ ต่อไปนะคะจะเป็นพระชัยหลวงปู่บุญนะคะ พี่วัดกลางบางแก้วนะคะ เป็นพระชัยหลวงปู่บุญนะคะ พี่วัดกลางบางแก้ว อ่าพระชัยหลวงปู่บุญนะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่พระชัยนะคะ อ่าพระชัยของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ รุ่นสุดท้ายนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ เป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายนะพี่ อยู่ในเลี่ยมนะคะ องค์นี้จะมีรอยจานข้างเหรียญชัดเจนนะพี่นะ อ่าจะมีรอยจานข้างเหรียญชัดเจนเลยนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายนะคะ อ่าเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ เป็นเหรียญ อ่าปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญสภาพสวยคมชัด อยู่ในเลี่ยมพลาสติกสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่ อ่าเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายนะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะพี่ทักไลน์มาได้เลยนะคะ อ่าพระตรงตามรูปแน่นอนนะพี่นะพระตรงตามรูปร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น อ่า จะเป็น เหรียญหยดน้ำนะคะ พี่เป็นเหรียญหยดน้ำ อ่า เหรียญหยดน้ำของหลวงปู่ทิมปีหนึ่งแปดนะคะ อ่า เป็นเหรียญหยดน้ำนะคะ ของหลวงปู่ทิมปีหนึ่งแปด อ่า เหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมปีหนึ่งแปดนะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่ เหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมนะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่แปดร้อยบาท อ่า มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นบางขุนพรหมนะคะ พี่เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์สามเหลี่ยมนะคะ อ่า สภาพแห้งเก่าเลยนะพี่องค์นี้นะคะ นี่เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์สามเหลี่ยม สภาพเนื้อแห้งเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ มีคราบกุคราบเก่าติดอยู่ องค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาท อ่า เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ พิมพ์สามเหลี่ยมนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นปิดตานะคะ อันนี้ปิดตาเศียรบัวนะคะ เป็นพระปิดตาเศียรบัวของหลวงพ่อทับวัดทองนะคะ อ่า เป็นพระปิดตาเศียรบัวของหลวงพ่อทับวัดทอง อ่า ปิดตาเศียรบัวนะคะ ของหลวงพ่อทับวัดทองนะคะ เปิดราคาไว้เก้าร้อยบาทนะพี่ เปิดราคาไว้เก้าร้อยบาท ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะพี่ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ไลน์ ไอ ดี บี บี ไอ ดับเบิลยู เก้าเก้าเก้า นะคะ พี่ราคาหลักร้อยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง จัดส่งของให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญเดิมบางนะคะ เป็นเหรียญเดิมบางของหลวงพ่อกวยนะคะพี่ อ่า เป็นเหรียญเดิมบางของหลวงพ่อกวยนะคะ อ่า เหรียญเดิมบางของหลวงพ่อกวยนะคะ พี่ สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญสภาพเก่าเก็บบ้านๆเลยนะพี่ ใบหน้าใบตาท่านนะคะ สวยคมชัดแบบนี้ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะพี่ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาท เป็นเหรียญเดิมบางของหลวงพ่อกวยนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นพระสมเด็จ อ่า บางขุนพรหมนะคะ พี่มีคราบกุ อ่า เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ พี่มีคราบกุคราบเก่านะคะ ฝังติดอยู่นะพี่นะ องค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่าเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ สภาพเก่าๆแบบนี้นะพี่ มีคราบกุคราบเก่านะคะ ชัดเจนเลยนะพี่นะ องค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาท เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่สมเด็จบางขุนพรหมนะคะ อ่า เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่นะ องค์นี้นะคะ อ่า ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะพี่ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญอายุยืนนะคะ ของหลวงปู่ศรีปีหนึ่งเจ็ดนะคะ อ่า เป็นเหรียญอายุยืนนะคะ ของหลวงปู่ศรีนะคะ อ่า เหรียญหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะคะ เป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์คมชัด เหรียญนี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่เป็นเหรียญอายุยืน อ่า หลวงปู่ศรีนะคะ วัดถ้ำเขาบุญนาคนะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่ อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมสวยๆเลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาท ต่อไปนะคะ องค์สุดท้ายนะคะ พี่อันนี้จะเป็นมเหสวนหลวงพ่อโบยนะคะ อ่า เป็นมเหสวนของหลวงพ่อโบยนะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมเก่านะคะ อ่า มเหสวนหลวงพ่อโบยนะคะ พี่ อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะ เลี่ยมเก่าๆ อ่า เก่าเก็บบ้านๆเลยนะพี่ อ่า พระตรงตามรูป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะพี่ มเหสวนหลวงพ่อโบยนะคะ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ สนใจองค์ไหน อ่า ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะพี่เพื่อความชัดเจนนะคะ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พี่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ